สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัดคุงถ่ายไปเรื่อย EP นี้ จะมานำเสนอแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก่อนอื่นเลย ก็มาดูย้อนหลังกันนะครับว่า แนวทางสูตรเป็นยังไงที่มาที่ไปยังไงนะครับของวันที่ 7 นะครับเอาของวันที่ 6 4 ตัวกับ 2 ตัวมาบวกกันนะครับก็แนวทางก็จะได้คิดประมาณนี้นะครับ948 974 824 347นะครับเน้น4กับ7วันนั้นออก0447ล่าง87นะครับเน้น4ก็คือเข้าเต็มๆนะครับ ส่วนของเมื่อวานนะครับก็เอา0447 87นะครับบวกลบคูณหารตามเดิม ไล่ลงมาแนวทางก็จะได้566 563นะครับ เมื่อวานผมให้เน้น5กับ3นะครับแต่ว่าเน้นตัวเน้นคือ5ผลออกคือ6493นะครับเมื่อวานไม่เข้านะครับตัวเน้น ก็มี3ติดมาหน่อยนึง มาดูของวันนี้กันครับ วันนี้ก็เอา649328นะครับบวกลงมาเหมือนเดิม นะครับแนวทาง3ตัวผมจับชุดให้เรียบร้อยนะครับมี795 798 058 875เน้นวันนี้3ตัวนะครับเน้น7 5 8นะครับ ภายใน3ตัวนี้นะครับต้องมี1ตัว แต่ที่ผมชอบวันนี้จะเป็นเลข7นะครับ ชอบตัวนี้ตัวเดียวนะครับคือ7คือชอบ7นะครับไม่รู้ว่า7จะมาไหมนะครับเพราะตาม สถิตินะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ หลักนี้นะครับ7ก็มาหลักหน่วย3มาหลักหน่วยนะครับ ส่วนตัวนี้คือ8จะมาหลักหน่วยอีกไหม นะครับเพราะฉะนั้นตัวเด่นก็คือ7นะครับ75 78 79 70นะครับไล่ไปเลย2ตัวที่ชอบนะครับวันนี้ ก็จะเป็น70 75 78แล้วก็79เอาไป4หางนะครับมาดูว่าวันนี้18 30 น หวยจะออกตัวไหนนะครับชอบมากที่สุดจะเป็น7นะครับ ก็ จับได้เลยนะครับ795 798 058 875นะครับ2ตัว ที่ชอบนะครับ ก็ชอบ70 75 78 79ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆนะครับ คำเตือน เป็นแค่แนวทางในการซื้อการเสี่ยงโชคเท่านั้น ไม่มีสูตรไหนให้ถูก 100% ไม่มีสูตรไหนให้ผิด 100% นะครับมีเข้ามีหลุดนะครับวันไหนเข้าก็เข้าตรงๆวันไหนหลุดก็หลุดไปเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัดคุงถ่ายไปเรื่อย ติดตามกันเยอะๆแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนจัดทำจะได้มี แรงใจและกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณ ทุกๆท่าน ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ